สุดท้ายครับไม่มีไม่ได้เพราะว่าถ้ามีแค่สองอย่าง
อ่า
สนิทกัน
ครับ
นะฮะรู้สึกเออหลงหลงหลงไหลคนนี้จังเลยชอบจังเลย
ครับ ครับ
มันไม่พอครับ
ครับ
มันขาดสิ่งสุดท้ายครับเราเรียกว่าภาษาอังกฤษใช้ว่า commitment
อ
อื่า commitment ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็จะแปลว่าเหมือนเป็นสัญญา
ม สัญญาใจอย่างนี้เหรอ
ระหว่างกันสัญญาใจอะไรประมาณนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋ออ่าฮะ
ส่วนใหญ่เนี่ยเคยเป็นไหม
ครับ
เราสนิทกับคนหนึ่งมากเลยเอ้ยเราก็ชอบเขาเขาก็ชอบเรา
อืม อือหือ
แต่มันไม่มีแบบไม่มี verbal อ่ะ
อ่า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 
เออไม่มีแบบว่าเป็นแฟนกันนะอะไรเงี้ยหรือมันไม่มี verbal สักที
อ่าอ่าโอเค ต้อง
เราก็อึนนะ
มันต้องมีการมีการอ่ามีพันธสัญญาตกลงปลงใจกันหน่อยอ่าโอเค
อ่าตกลงปรงใจนิดนึงนะครับผมพันธสัญญาเนี่ยมันก็จะมีสองมุมมีมุมระยะสั้นๆอย่างที่พี่พีบอกเลยก็คือ
ครับ ครับ ครับ
มันต้องมีการแบบเฮ้ยเป็นแฟนกันนะมีการพูด
โอเคโอเครู้สถานะ
รู้สถานะไม่นั้นมันจะแบบนี่เราอยู่กันในสถานะอะไร
รู้สถานะ ครับ
เออสนิทกัน
อืม
ไปกินข้าวด้วยกัน
อืม
เฮ้ยเราเป็นอะไรกันกันแน่อ่ามันหนังมันหนังมันหนังแบบว่าเฮ้ยตกลงตกลงมาเป็นอะไรกันแน่
อ่าฮะ โอเคโอเค เป็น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  pain เป็น pain point ของน้องๆประมาณหนึ่ง
อ่า
น้องๆถามผมเยอะมากหลายๆคนที่เข้ามา THeeปรึกษาเนี่ยจะมาปรึกษาว่าเฮ้ยพี่ทีหนูว่าคุยเขามานานมากแล้วคุยมาหลายเดือนแล้วก็คบมาตลอดพยายามทำดีแล้วนี่เขาก็ดูดีกับหนูนะดูเหมือนชอบหนูเหมือนกันอย่างคนนี้แต่ไม่มีสถานะ
อืม อืม ไม่มีไม่มีสถานะ
เออ
พันธสัญญามันไม่ชัดเจน
ถามกี่ทีก็บอกให้เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องแต่พอเราโทรไปคุยหรือเขามีเรื่องอะไรก็โทรมาหาเรา
เออ อ่า ใช่
สรุปเราเป็นอะไรกัน
นั่นน่ะสิครับอ่าแบบนี้แบบนี้มันจะเป็นแบบ
อ่าแบบนี้ฮะ นี่นี่เหมือนน้องไอรินบอกสถานะไม่ชัดเจนอ่ายังไงพี่ก๊อฟตรงนี้
มันชัดเจนเนี่ย ยังไงก็คือพอไม่มี commitment มันจะเกิดสถานสภาวะแบบนั้นคือสถานะไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าคนที่มีแค่
ครับ ครับ
intimacy สนิทกับหลงไหล
ครับ อืม
ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบเป็นเพื่อนๆกันอะเพื่อนสนิทกอดคอไปเที่ยว hang out อ่าแต่ว่าสุดท้ายคือ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค อ่าฮะอ่าฮะโอเค
เป็นไปมากกว่านั้นไม่ได้เอ
อ่านี่เรียก
อเพราะ
friend friend zone
friend zone อ่าเป็นแนว
อันนี้มัน friend zone เออเออ
friend zone เป็นแนว friend zone เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าน้องคนไหนรู้สึกว่าเฮ้ยพอพิมพ์พอคุยคุยกันไปเรียบร้อยปุ๊บ
ครับครับ
โอเคเรามีสองอย่างนี้ละแต่อ่าไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะฮะหรือว่าจะเป็นอ่าเพศเดียวกันหรืออะไรเงี้ยได้หมดเลยนะฮะ
ครับ ครับ อ่าฮะอ่าฮะโอเค
แต่ว่าไม่ชัดเจนนาทีอันเนี้ยอาจจะต้องระวังว่าอาจจะไม่ใช่ความรักที่แท้ทรูก็ได้
เออ อ่าโอเคโอเควันนี้ได้เห็นมุมมองคือเล่ากันมายาวอาจจะดูเหมือนเป็นทฤษฎีแต่จริงๆแล้วพอมาสรุปจริงๆนะทุกคนที่สรุปสั้นๆสรุปมาสามอย่างคือหนึ่งก็คือต้องดูก่อนว่าเราสนิทสนมแค่ไหนเออ
เออ มุมมอง อ่า สนิทไหมอ่า
สนิทที่นี่คือสนิทใจเลยนะต้องสนิทใจต้องสนิทใจและก็สองคืออะไรนะความหลงไหล
อืมสนิทใจ หลงไหลอ่า
ความหลงไหลนี่เป็นเรื่องปกติเลยก็เหมือนกับความชอบนั่นแหละ
ชอบเราชอบเรากรี๊ดคนนี้อ่า
เราชอบอะไรในตัวเขาเอ ออ่ะต้องมีความชอบแล้วก็สุดท้ายต้องมีสถานะ
ใช่ต้องมีสถานะ
มี commitment กัน
ถูกต้องครับ
ต้องรู้ไม่ใช่แค่เรารู้คนเดียวไม่ใช่แค่เราคิดไปเอง
ใช่
ว่าเอ้ยเราเป็นแฟนเขาเขาก็ต้องยอมรับในการเป็นแฟนของเราเหมือนกันอ่าโอเค
แฟนเราด้วยใช่ครับ
มันถึงจะเป็นความรักที่แท้จริง
อ่าถูกต้องครับเพราะฉะนั้นมีสามอย่าง
ถูกไหมฮะ โอเค